สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสวัสดีเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามากดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่สำหรับคนเก่ากันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ากดรับสิทธิ์มาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับวิธีการกดรับสิทธิ์นะครับผมก็เข้าไปกดรับสิทธิ์ได้นะครับผมที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านนะครับผมกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมก็กดไปที่ G Wallet นะครับ อ่าก็จะเจอกับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับสีส้มตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลยปั๊บนะครับผม อ่ะจะเจอกับข้อความแบบนี้นะครับผมที่เขียนคำว่าโครงการคนละครึ่งนะครับผมกรุณาคลิกอ่านเงื่อนไขโครงการคนละครึ่งเพื่อทำความเข้าใจยอมรับเงื่อนไขและยืนยันรับสิทธิ์นะครับผมแล้วก็มากดคำว่ายอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะครับปั๊บเข้าไป หลังจากที่เรากดรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคนเก่านะครับผมจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับผมในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะครับผมตั้งแต่เวลาหกโมงเช้านะครับผมจนถึงห้าทุ่มในทุกๆวันนะครับผมจนถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมแต่ทั้งนี้นะครับผมสำหรับคนเก่าที่กดเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับผมจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับผมภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยนะครับผมถ้าไม่เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับผมท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับผม และสิทธิ์นั้นนะครับผมก็อาจจะไปเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่ได้นะครับผมอ่ะยังไงก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์กันด้วยนะครับผมอ่ะหลังจากที่เรากดรับสิทธิ์แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาทดลองเติมเงินกันดูนะครับผมว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผมช่วงวันแรกๆนะครับผมก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับผมสำหรับการเติมเงินเข้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าจะเติมเงินเข้าหรือเปล่านะครับผมก่อนจะใช้สิทธิ์นะครับผมก็อย่าลืมเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับวิธีการเติมเงินนะครับผมก็กดไปที่เติมเงินเข้าตรงนี้นะครับผมกดเติมเงินผ่านทาง ที เอ็ม บี ธนชาตนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เติมเงินเข้าไปที่ แอปเป๋าตังเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกดดูปั๊บนะครับ refresh ดูอ่าโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เติมเงินเข้าไปที่มือถือเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ยืนยันนะครับผมว่าสามารถที่จะ เติมเงินเข้าไปที่ G Wallet Application เป๋าตังได้ปกตินะครับผมหลังจากที่เราเติมเงินเข้า G Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะเริ่มเข้าใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ได้ทันทีนะครับผมก็กดไปที่สิทธิ์โครงการคนละครึ่งแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็กดไปที่สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับผมก็ไปสแกน คิว อาร์ ที่ร้านค้าได้เลยนะครับผม สำหรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับผมตลอดทั้งโครงการเนี่ยเราจะใช้ได้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมใช้ได้สูงสุดนะครับผมรัฐบาลช่วยจ่ายนะครับวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับผมทั้งนี้นะครับผมเราสามารถที่จะสั่งซื้ออาหารเครื่องดื่มนะครับผมผ่านทาง Food Delivery ได้เช่นกันนะครับผมซึ่งจะมีเมนูนะครับผมอยู่ที่หน้าหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับตรงนี้นะครับผมที่เขียนคำว่า Food Delivery นะครับผมก็กดไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดไปที่ Food Delivery ตรงนี้นะครับผมก็สามารถใช้สิทธิ์นะครับผมสั่งซื้ออาหารเครื่องดื่มนะครับผมผ่านทาง Food Delivery นะครับผมโดยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับคนใหม่นะครับผมที่สนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับผมจะเริ่มลงทะเบียนได้นะครับผมในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับผมโดยสามารถเข้ามาลงทะเบียนนะครับผมได้ทางเว็บไซต์นะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมก็มากดตรงลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็มากดที่คำว่าสำหรับประชาชนนะครับผมอ่ะตอนนี้เนี่ยยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาลงทะเบียนนะครับผมซึ่งรอบนี้นะครับผมเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับผมสามารถมาดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือตรงนี้ได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นศูนย์อยู่นะครับผมแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์น่ะตรงเนี้ยจะขึ้นมาว่าสิทธิ์คงเหลือหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับผมก็เริ่มลงทะเบียนได้นะครับผมในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปสำหรับคนใหม่ที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับผมส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยก็มีการอัปเดตข้อมูลเป็นปัจจุบันเป็นล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถที่จะกดเข้ามาดูนะครับผมศึกษารายละเอียดแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะครับผมรวมถึงร้านค้าที่สนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับผมก็เริ่มสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ได้แล้วเช่นกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่มีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมสามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ